สวัสดีค่ะ ผู้ที่ชื่นชอบสมุนไพรทั้งหลาย ที่ในบรรดาที่ผู้มักสุขภาพทั้งหลายเนาะค่ะเนาะตอนนี้หมอยาฮากไม้หรือหมออ้วนะคะจริยาพรวงศาสิมาเว้าเรื่องยานางแดง ยานางแดงนี่ก็เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน ที่นิยมใช้กันมาตั้งแต่หลายปู่ย่าตายายหลายชั่วอายุคนแล้วเนาะแล้วก็ปลูกง่ายเนาะค่ะ ทุกบ้านของภาคอีสานนี่จะมียานางแดงที่ปลูกไว้เฮือน ยานางแดงนี่ผู้เฒ่าแต่เก่าเพิ่นสิเอามาผสมตำรับยายาตำรับหลายอย่าง อย่างเช่นว่ายายาแม่ลูกอ่อนอยู่ไฟหลังคลอดเนาะค่ะเนาะภาษาบ้านเฮาเอิ้นหลังคลอดแม่ลูกอ่อนอยู่ไฟก็สิช่วยในเรื่องของกินของพิษของแสลงแล้วก็ แล้วก็บำรุงรักษาฟื้นฟูแล้วก็สมานแผลรักษามดลูกของเฮาแล้วก็เฮ็ดให้มดลูกเขาอูไว แก้กินของพิษนะคะเนาะ ล้างพิษต่างๆ แล้วก็ใส่เป็นยา ยัง ถอนพิษเนาะค่ะเนาะจึงถือถึกพิษมาต่างๆพิษกินพิษกินของพิษกินของบ่ถืกกับธาตุ แล้วก็พวกที่ เป็นถืกพิษมีพิษในเลือดหลายจังซี่ก็สิล้างพิษในเลือดได้ ถอนพิษไข้ ถอนพิษสำแดง ค่ะ เอ่อนางแดงอยู่ภูมิหนึ่งถ้าเฮ็ดเป็นซุ้มหน้าบ้านนี่ซ้ำกับมีหมออยู่สิบคน คิดบ่ออกเป็นวิน เจ็บท้อง ปวดหัว กินของพิษของแสลง รู้สึกเมื่อยล้าเนาะบ่มีกำลังกะต้มยานางแดงค่ะ กินมื้อละแก้ว เช้าแก้วแลงแก้วมื้อละสองแก้วจั่งซี้เนาะค่ะก็ได้ค่ะ ต้มสิเป็นต้มต้มเถาหรือว่าต้มต้มเถาหรือว่าต้มต้มใบ ต้มเอ่อทั้งใบทั้งเถาหรือว่าดอกก็ได้นะคะแต่ดอกนี้บ่ควรสิใส่หลายค่ะ ดอกนี้ควรสิใส่ประมาณจักจักช่อเดียวนะคะต่อน้ำสองลิตร แต่ว่าถ้าเป็นเถาก็ซ้ำที่เฮ็ดที่เฮ็ดให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะ เอ่อถ้ามีถ้าสนใจอยากกินยานางแดงก็มีอยู่ศูนย์ อยู่ศูนย์เรียนรู้ การ อนุรักษ์และใช้ประโยชน์ จากทรัพยากรชีวภาพและภูมิปัญญาท้องถิ่นของเฮาเป็นศูนย์ที่อนุรักษ์ เอ่อสูตรยาต่างๆ หรือว่าตำรับตำราต่างๆของภาคอีสานที่เฮา ที่เฮามีนี่มารวบรวมไว้ ผู้ที่สนใจ ก็มีเม็ดเมล็ดพันธุ์เนาะค่ะเนาะ แจกสำหรับผู้มาเยี่ยมศูนย์ หรือว่าผู้อยากได้ก็ติดต่อมา ประโยชน์ของยานางแดงนี่ หลังจากที่เฮาปลูกไว้แล้ว ใบเฮาก็ยังใบนี่เฮาสิตัดมากินกับลาบ มันก็สิซอยให้เฮานี่ กินของที่บ่ดี กินของบ่สะอาด กินของบ่ถูกกับธาตุกินของพิษต่างๆนี่สิค่อยล้างสิซอยล้างพิษได้ แล้วก็ใบก็สิมีรสฝาดหวาน เหมาะสำหรับเอ่อสิเอามา เป็นผัก เอ่อพื้นบ้าน กินกับลาบกับก้อยนะคะแต่แต่สมัยก่อนมีก้อยแต่ถามว่าสมัยก่อนนี่เป็นจั่งใดเพิ่นจั่งกินก้อยแล้วบ่บ่มีอันตรายต่อสุขภาพสมัยก่อนนี่ก้อยเพิ่นก็ใส่มดแดงเนาะค่ะเนาะใส่มดแดง แล้วก็ ถ้าเฮ็ดให้เฮ็ดให้ถือกับสูตรโบราณมันก็สิช่วยฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ เฮ็ดให้ปริมาณพอดีสะอาดแล้วก็กินกับผักที่ล้างพิษได้อย่างเช่นว่ายอดยอดยานางแดง แล้วก็ใบบักตูมจังซี่เนาะค่ะกินกับลาบกับก้อยต่างๆมันสิเฮ็ดให้ปรับธาตุเฮาได้ เฮ็ดให้บ่อืดบ่เยิงบ่จุกบ่เสียดเนาะค่ะขี้มิ้นขาวจังซี่ ก็เป็นยายาสำหรับเป็นสมุนไพรสำหรับ ซอยให้แก้อืดแก้เยิงแล้วก็แก้กินของพิษของแสลงได้ถ้าสนใจมื้อนี้ มียานางแดงนะคะเนาะใส่ขวดไว้ สำหรับผู้มาเยี่ยมนะคะ มีจำหน่าย แล้วก็ สำหรับผู้มีเงินหลายก็มีแจกแต่จะว่าแจกเนี่ยบ่แจกหลายได้ค่ะแจกจักสิบเม็ดนี่ละยี่สิบเม็ดนี่ละแต่ว่าก็เอาสามารถมาใช้บริการได้กับนายเอิ้น เป็นผู้สืบทอดภูมิปัญญาของเฮา ก็ได้ถ่ายทอดให้อนุชนรุ่นหลังไว้ แล้วก็ สิได้เป็นหมอพื้นบ้านต่อๆไปนะคะสำหรับผู้ที่สนใจก็มาศึกษาเรียนรู้ได้มีพันธุ์ให้ ก็สำหรับ ผลิตภัณฑ์นี่ก็ อันนี้เป็นยาหลังคลอดยาแม่ลูกอ่อนอยู่ไฟค่ะอันนี้ยานางแดงผสม สำหรับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้มีแคปซูลนี่เป็นแคปซูลยานางแดงค่ะ สีสันสวยงามอันนี้เป็นการต่อยอด ซึ่งเป็นการซึ่งเป็นเป็นการ เอ่อสนับสนุนของสำนักงานพัฒนาจาก เศรษฐกิจจากฐานชีวภาพเพิ่นมาเฮ็ด แพคเกจิ้งใหม่ให้ซึ่งสมัยก่อนนี่เฮาใส่เป็นต้ม แล้วก็เป็นชง ต้มแล้วก็ฝน ค่ะ อันนี้สวยงามค่ะเพิ่นเฮ็ดให้จากมอธรรมศาสตร์ค่ะเพิ่นให้มอธรรมศาสตร์เฮ็ดให้ ค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับผู้ที่ส่งค่ะอันนี้คือใบใบยานางแดงค่ะสิมีสิคือกันกับยานางเขียวยานางบ้านเฮาแต่ว่ายองบ่ออกค่ะถ้าต้มแล้วสิมีสีแดงๆค่ะสิออกสีแดงๆกินสิมีรสฝาดหวานค่ะกินแล้วมีแห้งค่ะบำรุงสุขภาพกินแล้วสิซอยแห้งรู้สึกว่ามีแห้งขึ้นกระชุ่มกระชวยขึ้นทันทีค่ะ แล้วก็ดอกเนาะค่ะดอกนี่ก็ใส่เป็นยาบำรุงเลือดค่ะ เป็นยาบำรุงเลือดหรือว่าเด็ดตรงที่มันอ่อนๆกินกับลาบได้นะคะสามารถเฮ็ดสามารถกินเป็นผักพื้นบ้านได้ อันนี้เถาที่มีอายุประมาณเก้าสิบปีค่ะตัวนี้เป็นเถาใหญ่นะคะเนาะแต่ถ้าเป็นน้อยๆอยู่จะเป็นเถาเถาน้อยๆจังซี่เนี่ย นี่ค่ะส่วนมากคนสิเห็นซ้ำนี่อ่าอันนี้มันมีมาแต่โดนเนาะเป็นเก้าสิบปีร้อยปีปลูกมาแต่พอแต่แม่มันก็เลยได้ใหญ่จังซี่ล่ะ อันนี้เป็นเถาเครื่องหากค่ะ อันนี้เป็นอันตัวนี้เป็นหยังจังตัดเป็นเถามาเพราะว่าน้ำมันท่วม น้ำมันท่วมแต่พอตัดมามันก็ตายค่ะใบมันเฉาลงเนาะค่ะปีน้ำท่วมนะคะปีปีประมาณปีกายนี่ละปีก่อนเนี่ยก็ยานางแดงนี่เฮาแม่นเฮาเก็บไว้ก็มอดบ่กินค่ะมันมีคุณสมบัติเฉพาะตัวของมันเฮาเก็บดีๆแล้วก็อบแห้งๆแล้วก็เก็บไว้ในบ่ให้ชื้นบ่ให้อากาศเข้าเนาะค่ะในถุงพลาสติกที่ซีลอย่างดีก็สิเก็บได้โดนนะคะเป็นสองปีค่ะตัวนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นมันบัดนี้ พุ่มใหญ่ๆ
ซ้ำ
อันนี้เป็นเถายานางแดงค่ะซึ่งซึ่งอยู่ในศูนย์เฮาอันนี้ปลูกได้ประมาณประมาณสิบปีค่ะตัวนี้เป็นเถายานางแดงเป็นเถาใหญ่ อันนี้อยู่ในศูนย์เฮามีอายุสิบปีแล้วค่ะตัวนี้ สำหรับคนที่เป็น เป็นสารพิษในเลือดหลายซุมื้อนี่เนาะ คนกินทุกอย่างของทุกอย่างมันก็บ่ค่อยสะอาดมีสารพิษปนเปื้อนหลายบ่ว่าสิเป็นผักเป็นมีเป็นหมากไม้ อันนี้เฮาก็กินยานางแดงแน่กินเช้าสองแคปซูลเนี่ยเป็นเช้าสองแคปซูลแลงสองแคปซูลค่ะกินอยู่ประมาณสิบมื้อ เฮาสิรู้สึกว่าเฮาดีขึ้นเนาะค่ะโรคเกาต์โรคเกาต์เขาก็มีคนที่กินแล้วรู้สึกว่าได้ผลแล้วก็ต้านมะเร็งนำค่ะยานางแดงของเฮานี่ สมัยก่อนมันบ่มีมะเร็งเนาะเพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นนิยมยาพื้นบ้าน มันก็เลยบ่ค่อยมีโรคมะเร็งเนาะ ซุมื้อนี่มันมันหลายไหนสิยาแล้วก็ก็คนก็ก็บ่ค่อยก็สนใจกับยาพื้นบ้านเฮาปานใดแต่ว่าคันเฮากินประประจำประจำนี่บ่แม่นทุกมื้อเด้จ้ะประจำนี่มีโอกาสมีเวลาเฮาก็กินไปแน่สี่ห้ามื้อหรือว่าเจ็ดมื้อจังซี้ ก็พอรู้สึกบ่สำบายอีก หนักตนหนักโตรู้สึกว่าตัวเองเป็นวินเป็นเวียนอยู่เป็นประจำเลือดลมบ่ค่อยดีจังซี้ก็ต้มกินจังซี้นะคะกินแล้วก็โดนๆขึ้นพอเทื่อนึงเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนจังซี้ขึ้นพอแล้วเฮาก็มาต้มกินนะคะเนาะสำหรับผู้มีอยู่บ้านสำหรับผู้บ่มีก็ใส่แคปซูลจากทางเฮาทางกลุ่มเฮาก็มีขายค่ะ ค่ะ อันนี้สำหรับสำหรับวิธีเก็บเนาะค่ะเนาะสำหรับคนที่บ่มีหลายปลูกไว้แล้วมันบ่ปุ่มใหญ่เนาะก็ตัดเอาเป็นกิ่งจังซี่ล่ะค่ะ กิ่งต้มต่อเทื่อนึงเนาะ กิ่งเนี่ยก็สิได้สรรพคุณคือกันค่ะแต่ว่าหมอโบราณเพิ่นก็ใส่หากเนาะซุมื้อนี้ใส่หากมันสิตายใส่หากก็ใส่หน่อยๆบ่ได้ใส่หลายแต่ว่าสำหรับใส่กิ่งใส่ใบนี่เฮาก็ใส่ทีหลายๆแน่ต่อเทื่อนึง อันนี้น้ำสองถึงสามลิตร เฮาก็ใส่ประมาณนี้แหละมัดกำกำมือหนึ่งได้มัดหนึ่งสิ นะคะเนาะ เฮาก็ต้มต้มกินไปใส่น้ำจักสองลิตรอืม เนาะ แต่ถ้าเป็นถ้าถ้าแต่ถ้าเป็นแผ่นที่ได้จากเถามันเนี่ยเฮาก็ใส่ประมาณสามถึงห้าถึงถึงห้าถึงห้าชิ้น ต่อน้ำสามลิตรอันนี้ใส่จักสองลิตรต้มอันนี้สิมีออกรสหวาน หวานแล้วก็ฝาดหวานสมานแผลในกระเพาะเหมาะสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะเนาะสมานแผลในกระเพาะได้ อันนี้มีเม็ดอันนี้ได้เม็ดแจกสำหรับคนมาศึกษาดูงานนะคะแจกไปหลายรอบค่ะ เออขอนแก่นเพิ่นมาก็แจกผู้ละ สิบเม็ด ผู้ละห้าเม็ดเนาะค่ะเนาะ ดอกงามค่ะสีสันสวยงามบำรุงบำรุงเลือดพร้อมดอกมันน่ะ ดอกนี้เขาต้มกินที่บำรุงบำรุงโลหิต นี่นี่นี่งามๆนี่ละเห็นบ่นี่งามๆ อันนี้ทั้งทั้งมีประโยชน์แล้วก็ให้ความสวยงามพร้อมเหมาะสำหรับปลูกเป็นซุ้มหน้าบ้าน ผู้ใดสนใจก็มาเยี่ยมเด้อมีเม็ดแจกจ้า เหมาะสำหรับเป็นซุ้มหน้าบ้านแล้วก็มีประโยชน์พร้อมตัดยอดดูๆก็สิแตกออกมาได้ใบอ่อนกินกับป่นกับลาบกินเป็นผักพื้นบ้าน ปู่หมอชีวกกุมารภัจค่ะเป็นครูเป็นครูเป็นครูจารย์ที่เฮาหมอยาสืบทอดกันมาที่ต้องรู้จักปู่ปู่นี่เป็นบรมครูยา ยาแพทย์แผนไทยหรือว่าแพทย์แผนโบราณต่างๆก็ต้องทำการสักการะปู่แล้วก็สำหรับ เอ่อคนที่กินดีแล้วก็ต้องมาไหว้ปู่แล้วก็ปลงค่ายเนาะคนโบราณน่ะเอิ้นว่ามาปลงค่ายปู่ มามาสักการะมาบูชาปู่ค่ะอันนี้เพิ่นรู้จักเบิดสมัยสมัยพระพุทธองค์นะเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นหมอประจำองค์พระพุทธเจ้าหรือว่าพระพุทธองค์ของเฮาค่ะหมอชีวกโกมารภัจค่ะที่ถวายโต เป็น เป็นหมอที่สำหรับสำหรับเอ่อพระพุทธพระบรมครูของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็ สวัสดีค่ะ